อันสวัสดีพี่ปาอาสุภูสุคนเด้อครับเด้อกลับมาพอกับผมทรายหมอพุทธิพัฒน์อีกแล้วครับ กับบอลซุปเปอร์บิ๊กแมตช์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 เพิ่นว่าจังซานบุรีรัมย์ครับมื้อนี้เปิดบ้านพ่อนำเมืองทอง มาเบิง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 กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้เขมรว่าวเล่าเด้อ <laughs> ตอนนี้ประธาน Newin ครับประธานสโมสรอันให้ข้อคิดสร้างแรงกระตุ้นให้ลูกทีมฮะเล่นให้เต็มที่ว่าจังสันเล่นแบบเอาชนะให้ได้นะอย่าให้แพ้เมืองทองว่าจังสันตอนนี้บุรีรัมย์ได้เคลียร์บัดนี้ตอนนี้อ้าวเบลคาวเป็นจังใดอุ้ยเสียดายเพิ่นว่าจังสันเอาเดี๋ยวสิเว้าเขมรนำเว้าไทยนำเด้อครับนะ เว้าลาวก็บ่ค่อยซัดปานใดเพราะว่าอยู่แต่ออสเตรเลีย <laughs> มาเบิงครับธีรทรได้โยนครับโยนแต่ว่าวิษณุศักดิ์ซกมาได้แต่ว่าบอลยังคลุกคลิกอยู่นะอันกรอบเขตโทษแต่ว่าธีรทรเปิดไหมครับเปิดไหมเปิดแต่ว่าเขาสกัดไว้ได้อีกครับสกัดไว้ได้สกัดไว้ได้เป็นจังไดเป็นจังไดอันน่ะดัสกรได้ปั่นฟรีคิกปั่นเป็นจังไดปั่นมาเข่ามือโก้ครับศิวลักษ์เอ้ยศิวลักษ์บอกง่ายๆหมูหมูไปจะสั่นมาเบิ่งต่อปิยพลเตะว่าโอ้ยบอกเข้ากรอบปิยพลทางเมืองทองครับนะบอกเข้ากรอบเสียดายเพิ่นว่าจังสั่นเอามาเบิ่งต่อไปได้แล้วเดินโนดอักโนดเอ้ย ทางปทุมครับมาสกัดไว้ได้ เขาเสียดายเขาเสียดายโอ้ยเสียดายนอนเสียดายก่อนมาดูต่อมาดูต่อแต่ว่าวิษณุเข้ามือครับ ภาคเขมรนำเด้อครับภาคไทยผมพูดลาวไม่ค่อยชัดมาดูครับมาดูทางเราได้ลากบอลส่งมาทางใครใครเป็นยังไงใครเตะเฮ้ย ใครติดเฮ้ย ไปยอมผมดำเลยผมนี้มันไม่เข้านะมาเอ้ยใครเสียดายมาดูต่อมาดูต่อทางเข้าได้บอลทางเมืองทองได้บอลแต่ว่าทางเมืองทองยังได้บอลโยนเข้ามาเข้าโอกแต่ว่าโอ้ย เขาเสียดายเหมือนกันมาดูเขาแต่ว่าเขา เตะสกัดมาเข้าบุรีรัมย์เตะแต่ว่าเบลเขา เสียดายมาดูต่อทางบุรีรัมย์ยังไม่ย่อท้อยังไม่ย่อท้อโยนเข้ามาโยนเข้ามาเป็นยังไง ผ่านโดยไม่มีใครเลยนะมาดูทางบุรีรัมย์ได้บอลเตะเข้าไปอุ้ยข้ามคานอุ้ยโอ้คาเมโรเลเลยโอ้เบียไม่เกิดแจอุ้ยมาดูครับครึ่งหลังเบโลเข้า บุรีรัมย์ได้เคลียร์ครับ ได้เคลียร์ใครโยนส่งเข้าไปแต่ว่าเป็นยังไงโอ้สุรัตน์โดนเตะขาโอ้สุรัตน์นอนต่อ ตอนนี้กรรมการบอกจุดโทษครับจุดโทษครับจุดโทษสุรัตน์เลยนอนต่อมาดูครับมาดูเตะเข้าไปแล้วหูออสมา อุ้ยเตะเข้าไปแล้วโอ้ ติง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 เราดีใจดีใจมาเชียร์บุรีรัมย์บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกตามน้ำกินท้องฟ้าก็มีนกบินนาโอ้ตอนนี้ก็ร้อง เชียร์กันมันมากมายมาดูต่อทางเข้าได้บอลในบอลลากเข้าไปลากเข้าไปเราสกิดเข่าโน่กรรมการว่าไงกรรมการบอกใบแดงไม่ใช่จุดโทษจุดโทษธนศักดิ์ร้องไห้เลยทางเขาได้ เตะเข้าไปโนมาริโอเตะเข้าไปวิ่งไปดีใจ มาริโอ วิ่งเข้าไปจะถอดกางเกงอีกไหมอ้าวยังตอนนี้ทางแฟนบอลของเมืองทองมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมาดูทางบุรีรัมย์โยนกันมาเอ้ยเลยไม่มีใครเนี่ยได้ มาดูทางบุรีรัมย์ยังไม่ย่อท้อบุกหนักบุกหนักก็เก่าแต่ว่าโอ้โหออกข้างไป มาทางบุรีรัมย์โยนเข้าไปทางขวา มา ทางเราได้บอลทางบุรีรัมย์ได้บอลโยนเข้ามาแต่ว่าเขาสกัดออกหลังไปครับมาดูบุรีรัมย์กับเมืองทองใครจะอยู่ใครจะไปแต่กรรมการบอกฉันจะไปแล้วฉันจะกลับเกาหลีแล้วดูที่เครื่องบินมันจะขึ้นแล้วตอนนี้ทางสองทีมหมดแรงขัดต้มเลยดัสกอนนอนหอบ หมดแรงขัดต้มโค้ชก็คุยกันไปไปผมสิพาไปเที่ยวกรุงเทพเด้อไปให้ได้เด้อไปให้ได้ผมสิพาไปเที่ยวสยามพารากอนและสนามน้องจอกน้ำเด้ออีลีบอกอีลีเลวนะตอนนี้บุรีรัมย์1เมืองทอง1 1-1เอาไปกินครับสำหรับวันนี้ผมชายหมอพุทธิพัฒน์ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เราไม่เคยกลัวใคร